คุณผู้หญิง อย่าเพิ่งไปสนใจพวกเขาเลย เอ๊ะ ทำไมเหรอ เอ๊ะ อะไรกันนะ พวกเจ้าเป็นมิตรภาพพลาสติกเหรอ เพื่อนของเจ้าสองคนเกือบไม่รอดแล้ว เจ้ายังมีหน้ามาเป็นห่วงศัตรูอีกเหรอเนี่ย อ๋อ พวกเจ้าเป็นไงบ้าง ข้ามั่นใจมากว่า ลิงนั่นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเวท และก็ไม่ใช่ร่างที่ทำจากกระดาษด้วย เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ ไฟแดงขนาดนี้มันคงไม่รอดแล้วล่ะ ถ้าเขารู้เข้าเขาจะรู้สึกผิดแน่ๆ พวกเจ้าทำไมถึงกระอักเลือดกันอีกแล้วล่ะ งิ้งงิ้ง เจ้าจะอาบน้ำแล้วใช่ไหม อ้า กระต่ายอาบน้ำได้แต่คงคงอาบไม่ได้ งิ้งงิ้ง ใช่ใช่กระต่ายอาบน้ำได้คงคงอาบไม่ได้ พอแล้วนะไม่ร้องนะ ชู หมดคำพูด สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องรีบไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ซะก่อน ให้ครูผู้คุมสอบช่วยพวกเขาแก้พิษ เอ๊ะ ครูผู้คุมสอบอย่างนั้นเหรอ ครูคิงคองคนนั้นน่ะเหรอเนี่ย เขาสามารถช่วยลินคงกับเมย์ได้จริงๆเหรอ น่าจะได้นะ ถึงอย่างไรเถอะ พวกเขาก็จัดการเรื่องการสอบนักเวทระดับกลางมาหลายครั้งแล้ว พวกเขาประสบความสำเร็จมหาศาลแค่ไหนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้ งั้นเราก็มารีบไปกันเถอะ ค่ะ ให้ข้าช่วยนะ เอ๊ะ ไม่ได้หรอกนะ ลากกลับ เรื่องนี้เนี่ย ข้าจะจัดการเอง ข้าอยากช่วยด้วยความจริงใจ ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะ แม้ว่าเมื่อก่อนข้าจะเกลียดเจ้ามากก็ตาม สาวน้อย เธออย่าเข้าใจผิดสิ พิษที่เจ้าเพิ่งถอนออกไปได้ พวกเรากลัวว่าเจ้าจะติดเชื้ออีก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย เด็กสองคนที่โดนพิษนั่น ให้เขาไปสัมผัสคนเดียวก่อนจะดีกว่า ข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ หรือว่าเขา จะรู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่ แต่ว่า ให้เด็กผู้หญิงคนเดียวแบกสองคนเดินเลยเหรอ มันจะลำบากไปหน่อยนะ ไม่เห็นจะต้องน่าเวทนาขนาดนั้นเลย คุณผู้หญิง เจ้าลองใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายเพื่อนของเจ้าดูสิ เอ๊ะ กลับลืมไปเลย นั่นน่ะสินะ ทำไมข้าถึงคิดไม่ออกว่าต้องใช้เวทมนต์กันล่ะ <laughs> พลังเวทมนต์ท่วมท้น โอมเวทมนต์จงมา ฟิง ล่องลอย เคลื่อนย้าย ยะ ว้าว ข้าเก่งจังเลย สำเร็จแล้ว <laughs> ปังมาก พุ่งออกมา นายน้อยอดทนหน่อยนะ ข้าจะพาเจ้าไปส่งที่จุดหมายเดี๋ยวนี้ อะไรนะ งิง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  แพนด้าตกใจ วัตถุเวทนั้นสามารถยกเจ้าของตัวเองได้ด้วยเหรอ ตาของข้ามีปัญหาเหรอเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อกี้มีลิงยกเด็กผู้หญิงคนนั้นออกมาด้วยเหรอ ไม่สิ เมื่อกี้มีลิงเปลี่ยนไปเป็นคนนี่นะ พูดตรงๆนะ ข้าก็รู้สึกว่าตาตัวเองมีปัญหาเหมือนกัน ว้าว สุดยอดไปเลย ข้าก็อยากจะยกจินเอ๋อเหมือนกัน สู้ๆแพนด้าดูอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ยกจินเอ๋อฝึกมาตั้งแต่เด็ก เอ๊ะ นายน้อยอดทนไว้ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ฝืน